สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยูนะครับ ศึกพรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วนะครับผมพร้อมกับเป็นช่วง Boxing Day เลย Manchester United จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ นอตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับ ในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หรือก็คือวันที่ ยี่สิบแปด นั่นแหละนะฮะ เวลาตีสาม เรียกว่าเตะดึกอีกแล้วครับสำหรับทีมเรา นัดนี้จะเป็นนัดที่ สิบห้า ของ Manchester United แต่สำหรับ นอตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นี่คือนัดที่ สิบหก นะครับ อันดับในตารางของ แมนยู เนี่ยอยู่อันดับที่ ห้า ฮะ มี ยี่สิบหก คะแนน ส่วน นอตติ้งแฮม ฟอเรสต์ อยู่อันดับที่ สิบแปด มีเพียง สิบสาม คะแนนเท่านั้น ทั้งคู่เพิ่งเล่นเกมคาราบาวคัพในช่วงกลางสัปดาห์ก่อนนะฮะ และทั้งคู่ก็สามารถเก็บชัยชนะมาด้วยทั้งสองทีมเลยครับ สถิติการพบกันทั้งสองทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ย สิบ ครั้งเท่านั้น แมนยูชนะไป เจ็ด เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง สภาพความพร้อมฮะ เริ่มที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ทีมเราก่อนเช่นเดิม เราจะยังไม่มีกองหลังตัวหลักสองคนอย่าง รีซันโด มาติเนส และลาเฟล วาราน รวมไปถึง แฮร์รี่ แม็กควายครับ ที่ยังไม่ชัวร์ว่าหายป่วยกลับมาหรือยัง รวมถึงกองหลังอีกหนึ่งคนอย่าง แอ็กเซล ตวนเซเบ้ฮะ ก็ยังไม่ฟิตนะฮะ ยังไม่พร้อมลงสนามแน่นอน อาจจะได้ใช้คาเซมิโร่ครับ ลงมาเป็นตัวประจำแทนเช่นเดิมนะฮะ อีกหนึ่งคนฮะ ที่ยังมีอาการบาดเจ็บก็คือดิโอโก้ ดาโลเนาะ แบ็คขวาตัวหลักเช่นกัน แต่อารอน วานวิซาก้าที่ลงมาในเกมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนตัวอื่นๆครับ ก็ยังอยู่กันครบนะ คาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงฮะ ผู้รักษาประตู ดาวิด เดเกอา น่าจะได้กลับมาเฝ้าเสาเป็นตัวหลัก กองหลัง สี่ คนครับ อารอน วานบิซาก้า วิกตอร์ ลินเดเลฟ คาเซมิโร่เนาะ แล้วก็ลุคชอนะครับ กองกลาง สาม คนครับ สกอตต์ แม็กโทมิเน่ คริสเตียน เอริกเซน และบรูโน่ แฟร์นันส์ ตัวรุก สาม คนครับ มาคัส แรชฟอร์ด ฮะ อาเรฮันโด กานาโช และอองโตนี่ มาซิยาว ทางฝั่งของ Nottingham Forest ครับ ดีน เฮนเดอร์สัน หมดสิทธิ์ลงสนามนะครับ เนื่องจากเงื่อนไขการยืมตัว ห้ามเจอทีมต้นสังกัดนะฮะ และก็ยังมีตัวเจ็บค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นกิลเรียน เบนคอร์ ฮะ ชิคู คุยาเต้ โอมาริชาร์ด และมุสซาเนียคาเต้นะฮะ นอกจากนี้ยังคงต้องรอเช็คสภาพความพร้อมของมอร์แกน กิฟไว้ และเซิร์ช ออริเยอีกด้วย คาดการณ์เสร็จผู้เล่นตัวจริงเนี่ย ผู้รักษาประตูจะต้องหันมาใช้เวนเฮเนซี่ครับ กองหลัง สี่ คนนะ เนโครวิลเลียม โจวอร์เรล ฮะ วิลลี่โบลี่ครับ และแฮร์รี่ ทอฟโฟโลฮะ กองกลาง สาม คนครับ โอเรล มองคาร่าครับ แจ็คโคแบ็ก และไลออน ยาเตสครับ ตัวรุก สาม คนครับ เบนเนน จอห์นสัน เจสซี่ ลินการ์ด และไทโว อาโวนิยี่ครับ ทั้งสองทีมเนี่ยชนะในศึกคาราบาวคัพมาทั้งคู่ ยูไนเต็ดตัวยังไม่พร้อมมากนะครับ แต่น่าจะเก็บชัยชนะได้อยู่ น่าจะครองเกมได้เหนือกว่านะ อยู่ที่จังหวะเข้าทำครับว่าจะสามารถทำได้สำเร็จและแม่นยำพอหรือไม่ สิ่งที่น่าเป็นห่วงครับอาจจะเป็นเกมรับเนาะที่ต้องเอาคาเซมิโร่เนี่ยมาเล่นแทนนะครับ ถึงแม้เขาจะทำได้ดีนะ แต่คู่หูของเขาคือวิกตอร์ลินเดเลฟเนาะก็ต้องระวังอยู่พอสมควรครับ แต่ผมคิดว่าทีมเราน่าจะเก็บชัยชนะในนัดนี้ไปได้นะครับ แต่น่าจะยิงไม่เยอะเหมือนเดิมเผลอๆอาจจะเสียหนึ่งประตูด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ฮะ ยังไงก็มารอเชียร์กันได้ครับ คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือวันที่ ยี่สิบแปด นั่นแหละ เวลาตีสามนั่นเองครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างในนัดนี้ ลองเสนอความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้ ก่อนปิดคลิป ขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ รวมถึงไปไลค์เพจ Facebook ของเรากันด้วย มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ